ถ้ารอดนี่ให้ถีบเลย พลังแห่งหมาหมู่ชนะทุกสิ่งจริง MVP ด้วย เอาไม่ใช่อ๋อ <laughs> อยู่ข้างล่างนี่หว่า Ladies and gentlemen ตอนนี้เราอยู่กับเกม Crystal of Atlan ที่ได้เปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ผมได้มีโอกาสลองเล่นในช่วง Closed Beta ก็ต้องบอกได้เลยว่าเกมดู complete ขึ้นมาก มีองค์ประกอบในการเล่าเรื่องที่ดูสมบูรณ์ขึ้น ออปชันการแต่งตัวละครเยอะขึ้น แล้วก็เลเวลไวขึ้น ปกติเลเวล 42 นี่ล่อไปบท 4 แล้วนะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เพราะเราจะได้ลุยคอนเทนต์ที่เป็นไฮไลท์ของเกมได้เร็วกว่าเดิม นั่นก็คือระบบ PVP และ dungeon ซึ่งถ้าใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าภาพลักษณ์ของเกมโดยรวมเป็นยังไง ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใน description แล้ว แต่ไฮไลท์ที่โดดเด่นที่สุดใน Open Beta จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากระบบคลาสที่ตอนนี้มีถึง 11 คลาสด้วยกัน โดยตอนนี้จะมีนักดาบ 2 สาย Magiblade กับ Berserker มือปืน 2 สาย Gunner กับ Bounty Hunter นักเวท 3 สาย Elementalist Warlock และ Magician เคียว 2 สาย สายการ์ดกับ Blade Maiden และอาชีพใหม่สายหมัดก็จะมี 2 สายด้วยกัน นั่นก็คือ Cloud Strider กับ Star Breaker ไปไม่เป็นเลยตอนเจอใน PVP ครั้งแรก ซึ่งถ้าใครเป็นมือใหม่ชอบความเรียบง่าย ก็จะแนะนำเป็นนักดาบทั้ง 2 สายเลยครับ ไม่ก็อาชีพหมัด เพราะจะมีสกิลพุ่งไปมาโฉบเฉี่ยวง่ายทำ damage ได้แรงแบบไม่ต้องต่อคอมโบนาน แต่ถ้าใครชอบความท้าทายเล่นยาก ตัวบาง แต่ถ้าเล่นเก่งขึ้นมานี่จับตัวยากมาก ก็จะแนะนำเป็น Blade Maiden ครับ ซึ่งเป็น main ผมเอง แล้วในอนาคตผมจะทำคลิปสอนเล่นเบื้องต้นด้วยนะ อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับอาชีพนี้มากขึ้น เพราะน่าจะเป็นอาชีพที่คนเล่นน้อยสุดแล้วใน PVP คลิปนี้ครับจะโฟกัสกับโหมด PVP แบบ 3v3 ซึ่งเป็นโหมดที่ผมไม่ได้ลองเล่นในช่วง Closed Beta ที่ผ่านมา แล้วต้องย้ำกันอีกทีครับว่าระบบ PVP เกมนี้ของที่เราใส่แทบไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นทำให้เราสามารถเข้าประลองสนามรบได้เลยแบบไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะ แต่ใส่เสื้อผ้าไปหน่อยก็ดีนะ จุดที่ทำให้ผู้เล่นบางคนได้เปรียบกว่าก็จะมีเรื่องเลเวลครับ ที่คนเลเวลเยอะจะมีสกิลหลากหลายกว่า สกิลแรงกว่า และปลดล็อกช่องสกิลมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นสุดท้ายมันก็วัดกันที่จังหวะในการบวกกับการต่อคอมโบอยู่ดีครับ ที่เกมนี้เองก็จะมีจุดเด่นในการคอมโบกลางอากาศ และการหลบหลีกที่ต้องบริหารแต้มดีๆ ส่วนตัวไปลอง PVP มาบอกได้เลยว่าสนุกมากครับ มันอาจจะดูมั่วๆแต่ก็ชิงไหวชิงพริบหาจังหวะบวกกันมากกว่าที่คิด ถ้าอยากรู้แล้วว่าเกมนี้ PVP สนุกขนาดไหน งั้นเรามาดูกันเลยครับ ต้องบอกไปก่อนว่าไม่เคยเล่น PVP แบบ3 vs 3 มาก่อนเลย ตั้งแต่ใน Closed Beta แล้วเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกมันจะมีเวลาจำกัดช่วงมั้ง แบบว่าแล้วผมเข้ามาเล่นตอนกลางคืนทุกทีเลยก็เลยอดเล่น ซึ่งคิดว่าอาชีพ Blade Maiden นี่ก็อาจจะไม่ได้เปรียบมากขนาดนั้น เพราะว่า AOE ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่ามาลองดูแล้วกัน น่าจะสนุกอยู่ คิดว่ากลางๆ แต่ไปถึงระดับสูง เจอ Blade Maiden เหมือนกันด้วยอ๋อนี่มันเขาบังคับให้แบบเจอสายเดียวกันเลยเหรอผมนึกว่ามันจะแบบต่างอาชีพเจอกันอะไรอย่างงี้ แล้วทุกคนเวล60หมดเลยเว้นกูเวล47กูคนเดียว <laughs> อ๋อ map ใหญ่โอเคโหไงวะเนี่ย มาอยู่บนอากาศนี่แหละมันไม่มีใครทำอะไรได้ทำไมเหมือนเพื่อนจะตายหมดแล้ววะ อืม เอ้าเวแล้ว <laughs> ลองอีกรอบมารู้สึกว่าแต้มหลบขวาล่างนี่สำคัญมากเลยเหมือนเราต้องหลอยไกลๆอ่ะเราบวกไม่ได้ไงวะ เอาเหลือเราคนเดียวเหรอหายแล้ว ตาแรกนี่รับน้องจัดเลย เอา <laughs> เผลอเล่นเดี่ยวเฉยเลย
A few moments later.
คืออย่างน้อยเราก็ต้องขึ้นสักทหารราบให้ได้ป่ะที่แข่งมา2รอบยังไม่ชนะสักรอบเลย เอ้าทำไมทีมเคียวไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ผมน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นมากกว่ามันจะได้ครบ3คนพอดี มีตัวอยู่ข้างหน้ามีตัวหลอยหลัง แล้วผมก็ค่อนข้าง versatile อยู่พอสมควรอยู่ไหนก็ได้ ไม่เรื่องมันฝืนอ่ะอ๋อฮิวได้เหรออ๋อ PVP ฮิวได้เหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ยลุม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 เพื่อนมาแล้วหนี โอ้ย โอ้ยมาคันจมูกเลยตอนนี้แกไม่รอดแน่ ไปแล้วหนึ่งอ๋อมันใช้ได้แค่3อันโอเคก็ว่า ท่านี้โกง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองเพื่อนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลำเอง ตัวเดียวแล้วมาโอ้งานง่ายเลยอย่างนี้ได้เวลากินของอร่อย เรียบร้อยสวยงามนี่สิทีมเวิร์กเอ้าเราไม่ได้ MVP ได้ยังไงนี่โหฝั่งนั้นแต่ละตัวโคตร aggressive เลยแล้วฝั่งเราแพ้ตัวล้วงด้วยเลยเฮ้ยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราเก่งสักอย่าง รีบจังวะ ทำไมทุกคนไล่หมดเลยอะเฮ้ย3คนเนี้ย มาเดี่ยวเดี่ยวกับมาดีกว่า หลายรอบแล้วมึงอะ ไปละ <laughs> ชนะหมดแล้วอ๋อเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคเอ้ยอย่า last shot นะเว้ยอุตส่าห์สู้ตั้งนานเหลือตัวเดียวแล้วมาได้เวลาล่า สวยจับนั่นแหละเรียบร้อยเจอพลังแสงคาเมฮาเมฮาเรียบร้อยเอามาเราไม่ MVP อีกแล้วว่ะเฮ้ยแต่ชนะว่ะไม่อยากเชื่อว่าจะชนะดีถ้าเราปล่อยไปใส่เดี่ยวเพราะเราเก่งอยู่แล้วเวลาสู้1ต่อ1แล้วเราไม่ค่อยแพ้ใครเท่าไหร่ไม่สิเราไม่แพ้ใครเลยทำไม Blade Maiden มันกองอยู่ตรงนี้กันหมดเลยวะสู้1-1นี่แทบไม่เคยเจอเลย อย่าทำเพื่อนผม จะเดาะจนกว่าจะจบเกมโอเคไม่ดอกก็ได้ไปละ <laughs> พักยกก่อนอุ๊ยเพื่อนโดนลุม เพื่อนถอยไปก่อนเดี๋ยวเราจัดการเอง นี่ก็หิวจังเลยครับพี่ ไม่ได้กินข้าวมาแล้วไงตายแล้วโอ้โหหายเพื่อนเราโดนหมดเลย ฝั่งนู้นใกล้ตาย2ตัวโอเค ไปไหน มาคุยกันก่อนเราอะ เพื่อนเนี่ยเพิ่งตายนี่ยางไม่ได้ใช้ตะขวดเลยมั้งเนี่ย โอเคพอแล้วลึกก็เกรดมันเต็มเดี๋ยวมันสวนเอาหรือเราซวย โอ้ยโดนหมดเลย โอ้ขยับไม่ได้เลยว่ะ โอ้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ รีบไปฉากมันก่อน ตายปะวะ ยังไม่ตายก็เอาตายแล้วโอเคมา แบก มาโอ้โหติดมุมด้วยอร่อยเหาะ โอ้โหโหดจัด MVP แล้วแหละ double kill ครับท่านนี่สี number one Blade Maiden แห่งประเทศไทยหนุกดีว่ะมันดูมั่วดิ <laughs> มาใกล้จะเป็นจ่าสิบเอกแล้ว โอ้โหมั่วมากยังกับนารูโตะสู้กัน โอ้ยไม่โดนนะโอ้ตายแล้วหนึ่งของฝั่งนู้นเยี่ยม เดี๋ยวจัดการเองครับพี่เหลือตัวเดียวแล้ว หนีไปไหนเดี๋ยวจับให้เปิดระบบ self defense เด้งเป็น pinball ซะ <laughs> พลังแห่งการรุมนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยนั่นไงจริงด้วย <laughs> เฮ้ยแต่เราลาดไป2ตัวโอ้โหน่าเกลียดจริงๆเรา Double Blade Maiden งั้นเหรอตายต้องเผื่อระยะแค่ไหนวะเนี่ย ulti เลยเหรอวะ สวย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  ขอลำข้างบนอยู่คนเดียว ซ้ำศพ รุมเนี่ยถนัดนักขอให้บอก อ้าวติดกับเราสิอย่างนี้ขอแล้วนะ ต้องได้แล้วแหละไปแล้วหนึ่ง ไม่ตายเหรอ โอ้ย <laughs> โอ้โหมาพร้อมกินของอุ้ย <laughs> นึกว่าเหลือก็ตัวเดียว จัดการมันเลยจัดการมันเลยจัดการมันเลยอุ้ยไม่นะอย่าครึ่งดีเราคุยกันก่อนได้ของแบบนี้ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเราอ่ะเราไม่ยอมนะเว้ย พลังคามิฮาลาไปแล้วสองยอมแพ้ซะเถอะหนูมันจบแล้วจริงๆว่ะนาคิน ซ้ำศพโอ้โห ถ้ารอดนี่ให้ถีบเลยพลังแห่งหมาหมู่ชนะทุกสิ่งจริงอะไรจะขึ้นแรงวะ MVP ด้วยเอาไม่ใช่อ๋อ <laughs> อยู่ข้างล่างนี่หว่ามาเราจะเป็นจ่าสิบเอกแล้วทำไมเราสอบเลื่อนขั้นยากจังเลยอ่ะนี่อยู่แรงต่ำสุดมันขึ้นยากอย่างวะ โอ้โหพลังสาวๆเจอกับทีมหนุ่มๆอย่างน้อยคลิปนี้ต้องจบด้วยการขึ้นเป็นจ่าสิบเอกให้ได้ก่อนมีแต่คนหิวว่าฝั่งนู้นนั่นมาแล้วชาร์จพลังมื้อเช้าเราชาร์จไอเวนเอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรับช่วงต่อได้ เอาตายแล้วลากผิด โอ้โหโดนคลื่นลำแสง จะเอาเหรอฮะจะเอาใช่ปะ ไม่เอาก็ได้ครับพี่ผมไม่เอาไงพี่ โอ้ยโอ้ยพอแล้วขอฟื้นก่อนฟื้นพลัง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 เดี๋ยวรับช่วงต่อเองมาของชอบอ้าวมันหนีไปแล้ว เอ้าไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> จบไม่สวยเลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยจริงๆด้วยแรงขึ้นอย่างไม่คู่ควรเท่าไหร่ล้างตาแล้วกัน
แล้วก็ผ่านไปอีก1 ชั่วโมงที่หมามะพร้าวได้พยายามไต่แรงเพื่อให้ตัวเองขึ้นเป็นระดับทหารราบ เขาได้ประสบพบเจอกับชัยชนะ และความพ่ายแพ้นับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเจอเพื่อนกาก เพื่อนออกเกมกลางคัน หรือแม้กระทั่งตัวหมามะพร้าวกากเอง แต่ถึงกระนั้นเขาก็เล่นมาจนถึงแมตช์สุดท้าย แมตช์ที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรกับตำแหน่งทหารราบหรือไม่ เรามาดูกันดีกว่าเพราะดีกว่าฟังผมบ่นอะไรก็ไม่รู้
ขอร้องแล้วนะวันนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วเล่นมา2 ชั่วโมงแล้ว เจอแต่คลาสระยำทั้งนั้น โอ้ย ยังไม่ค่อยดีเลย ต้องได้สัก2ตัว ต้องได้แหละ อย่างน้อยตัวหนึ่งการสอบเลื่อนขั้นจะเป็นจริงแล้วใช่ไหมจะเป็นจริงแล้วใช่ไหม เรียบร้อยในที่สุดก็กลายเป็นพลทหารแล้ว Let's go Jesus Christ ไม่เป็นไรเจอกันใหม่พรุ่งนี้
กว่าจะฝ่าฟันมาเป็นพลทหารได้เรียกได้ว่าใช้เวลาอยู่พอสมควร
ใครที่กำลังมองหาเกม PVP มันๆ ลงดันสนุกๆ ไม่ต้องปั้นตัวละครนานและเข้าสู่สังเวียนเลย ก็มาดาวน์โหลดเกม Crystal of Atlan กันได้ที่ลิงก์ใน description ส่วนใครสนใจอยากเข้ามาอยู่กิลด์เดียวกันเกมนี้เขาใช้ชื่อว่ากองเรือนะก็เข้ามาจอยกันได้ครับกับกองเรือ spy เราจะรักเดียวใจเดียวไปด้วยกันแล้วก็เข้ามาแล้วบริจาคเงินเข้ากองเรือเยอะๆด้วยนะฝากกดติดตามถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วมาเป็น agent ด้วยกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ มาช่วยจับ ต้องได้แล้วแหละสักตัว มาอย่าพึ่งขึ้นมาก่อนเอาไม่เป็นไร สวยจัดโอ้โหได้ทุกตัวเลยมั้งเนี่ยลาดเขาทั้งนั้น <laughs>